สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสัตวแพทย์แม่จ๋าอีกแล้วนะคะ รายการสัตวแพทย์เนาะที่ให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์โดยหมอเองนะคะที่เป็นสัตวแพทย์ที่รู้ลึกรู้จริงนะคะก็มาให้ความรู้กับทุกคนอีกแล้วค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปที่หมอตั้งใจทำเพราะว่าในช่วงนี้เนาะอาจจะมีการกักตัวหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะหมอก็เลยจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับ ตู้ยาสามัญประจำบ้านสำหรับน้องหมาแล้วก็น้องแมวกันนะคะ ค่ะสำหรับสัตว์นะคะเขาก็จะต้องได้รับการดูแลเหมือนกับคนเนาะขนาดคนเนี่ยอย่างคนอย่างเราเนี่ยก็ต้องมีแบบเป็นยาสามัญประจำบ้านของเราใช่ป่ะอาจจะเป็นพวกยาลดไข้ลดปวดเป็นยาที่ประจำที่เราใช้อยู่ประจำนะคะหยิบจับง่ายนะคะใช้ได้ยามฉุกเฉิน ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอซะทีเดียวตลอดเวลาอันนี้คือในของคนนะคะอะไรที่แก้ไขได้ก็แก้ไขไปก่อนเนาะค่ะและสำหรับน้องหมาน้องแมวนะคะเขาก็จะต้องได้รับการดูแลนะคะ ในเรื่องของสุขภาพในยามฉุกเฉินอยู่เหมือนกันนะคะในยามที่เราไม่สามารถที่จะพาน้องหมาน้องแมวเนี่ย พาน้องไปหาหมอได้ในณขณะนั้นอาจจะเป็นเพราะว่า1คือไกล2คืออาจจะเป็นช่วงยามดึกดื่นนะคะหรือว่าอาจจะเป็นในช่วงที่เขาอยู่ในช่วงที่กำลังเคอร์ฟิวอยู่อะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งเราก็สามารถที่จะมียาเบื้องต้นไว้สำหรับให้รักษาปฐมพยาบาลน้องเบื้องต้นก่อนได้นะคะ อันดับแรกนะคะหมอจะพูดถึงเรื่องอุปกรณ์ก่อนนะคะ อุปกรณ์ยังไม่ลงลึกถึงยานะหมอจะแบ่งออกเป็น2อย่างนะคะในวันนี้ที่หมอจะพูดก็คือ1ก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะคะแล้วก็2ก็คือเป็นตัวของตัว เวชภัณฑ์เลยเป็นตัวยาเลยที่เราควรที่จะต้อง
Okay.
มีชนิดไหนบ้างที่เราจะต้องมีติดบ้านไว้นะอันดับแรกเลยก็คือเรื่องของอุปกรณ์นะคะ อุปกรณ์ที่เราควรจะต้องมีติดบ้านไว้สำหรับน้องหมาน้องแมวโดยเฉพาะเลยนะคะก็คือ1 ปรอทวัดไข้นะคะ ปรอทวัดไข้เนี่ยสำคัญมากในการที่จะแบบว่าเราจะได้รู้ว่าน้องเนี่ยมีไข้หรือเปล่าเบื้องต้นน้องมีไข้ไหมนะคะ โดยอุณหภูมิปกติของน้องหมาน้องแมวเนี่ยนะคะก็จะอยู่ที่100ถึง102นะคะ ซึ่งองศาฟาเรนไฮต์นะทุกคนคือน้องหมาน้องแมวเนี่ยเราจะวัดเป็นองศาฟาเรนไฮต์นะคะถ้าเกินไปกว่านี้น้องก็อาจจะมีไข้ได้หรือว่าถ้าต่ำกว่านี้นะคะก็แสดงว่าน้องตัวเย็นเราก็จะได้ให้ความอบอุ่นน้องกันไปนะคะ ซึ่ง วิธีการ วัดไข้เนี่ยหมอทำคลิปไว้แล้วนะคะย้อนกลับไปดูได้ไปหาดูเลยใน ในช่องของหมอเนี่ยแหละนะคะหมอทำไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ อุปกรณ์อันที่2ก็คืออุปกรณ์ทำแผลค่ะ อุปกรณ์ทำแผลเราจะต้องมีติดบ้านไว้เลยไม่ว่าจะหมาหรือคนหรือแมวหมาแมวคนก็แล้วแต่นะคะก็ใช้ร่วมกันได้แต่ว่าจริงๆเราแยกไว้ก็ดีนะของน้องโดยเฉพาะอุปกรณ์ทำแผลมีอะไรบ้างนะคะก็มีสำลี ผ้าก๊อซนะคะแล้วก็มีเป็นตัวโคแบนที่เป็นผ้ายืดสำหรับพันขาของน้องนะคะตามภาพนี้เลยนะคะหมอเพิ่มภาพไปแล้วเนาะ แล้วก็ ก็จะมีเป็นพวกเทปแปะแผลนะคะก็ไปเลือกดูว่าเราจะใช้เทปแบบไหนนะคะแล้วก็ ที่สำคัญก็คือกรรไกรหรือปัตเตอร์เลียนนะคะคือเวลาน้องหมาน้องแมวเป็นแผลเนี่ยคือมันไม่เหมือนคนที่เราจะแบบว่าทำแผลแปะไปได้เลยคือถ้าคุณไม่โกนขนหรือเอาขนบริเวณแผลออกนะคือมันจะคุณจะแปะผ้าเทปไม่ได้อะแปะยังไงก็แปะไม่อยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณก็ต้องพยายามเอาขนบริเวณรอบๆแผลออกไปซะก่อนแล้วก็เราก็ถึงจะ แปะ แผลเข้าไปได้นะคะล้างแผลแปะแผลเข้าไปได้ นะคะอุปกรณ์อันที่3ก็คือ collar หรือปลอกคอกันเลียนะคะที่มันเป็นโทรโข่งอะใส่เขาเรียกว่าปลอกคอหมาจ่อยอะ เนาะใส่แล้วจ่อยกันทุกคนเดินถอยหลังกันทุกคนเลยนะคะอันนี้สำคัญนะเพราะว่าไอตัว collar เนี่ยนะคะ มันจะป้องกันอันตรายจากตัวของเขาเองนั่นแหละไม่ได้ป้องกันอะไรอย่างอื่นจากคนอื่นเขาเลยนะป้องกันตัวเขาเองนะคะอย่างเช่นแบบน้องเจ็บตานะคะเราก็ใส่ collar เพื่อป้องกันน้องเอามือมาเกาหรือว่าเอาหน้าไปถูพื้นนะคะเพราะว่าถ้าเกิดถูมากไปกว่านี้เนี่ยกระจกตาเป็นแผลแน่เลยนะคะ หรือไม่น้องเขามีการเกาคันอะไรอย่างเงี้ยหันไปแทะขาแทะอะไรแทะแขนอะไรตัวเองเนี่ยใส่ collar ไว้นะคะดีที่สุดนะคะทีนี้ วิธีการเลือก collar ก็คือเราจะต้องเลือก collar ที่ใส่แล้ว คลุม ไปถึงปากน้องคือเลยปากน้องไปอะนะคะถึงจะมีประโยชน์นะถ้าเกิดว่าใส่แบบสั้นเกินไปปากโผล่ออกมาก็ไม่มีประโยชน์อยู่ดีนะคะ นั่นแหละก็ลองหาดูเป็นไซส์ที่เหมาะสำหรับน้องลูกๆของเราดูนะคะอุปกรณ์อีกอันหนึ่งที่เราจะต้อง มีไว้ก็ดีนะเผื่ออันนี้เผื่อไว้ถ้าเกิดว่าน้องไม่ยอมใส่ collar นะคะก็อาจจะเป็นเสื้อก็ได้นะคะเสื้อที่แบบใส่ถ้าเป็นแผลบริเวณที่แบบตัวที่พอจะใส่เสื้อปิดได้อะก็เสื้อตัดใส่เสื้อนะคะจริงๆหมอมีคลิปวิธีการตัดเสื้อใส่แล้วเป็นคลิปวิธีการตัดเสื้อให้แมวหลังผ่าตัดแต่จริงๆเรามาใช้ประยุกต์ ในกรณีที่น้องเป็นแผลเป็นกับหมากับแมวก็ได้นะคะ ก็เดี๋ยวย้อนกลับไปดูกันแล้วกันเนาะหมอจะมีคลิปนี้ไว้แล้วนะคะ หมดแล้วสำหรับอุปกรณ์ที่เราควรที่จะต้องมีนะคะ